สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี วี่ News บอสบิ๊กคือโชคดี สมาชิกโตเกียวมิวสิคนะคะ รักศรัทธาจริงใจเนาะหลังจากที่คอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิคนะคะ Live Streaming EP 10 จากคอนเสิร์ตนี้นะคะโตเกียวมิวสิค Live Streaming EP 10 นะคะ ช่วงท้ายเนาะก็จะได้เห็น น้องๆนะคะ และก็ สมาชิกวงโตเกียวมิวสิคแล้วก็รวมทั้ง ทีมงานนะคะที่ทำการ Live Streaming นะคะ EP 10 ในครั้งนี้เนาะก็ได้เห็น ต่างคนนะคะสมาชิกหลากหลายคนออกมาพูดนะคะก็คือออกมาพูดในครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นพี่มะเดี่ยวเนาะ costume นะคะแล้วก็คุณครูชินจังครูคิงแล้วก็อีกหลายๆท่านที่แอดอาจจะไม่ได้เอ่ยถึงนะคะคือทุกท่านเนาะ ที่ออกมาพูดล้วนมาจากความรู้สึกดีๆให้กับบอสนะคะก็คือบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นแหละนะคะเนาะมันคือความรักความศรัทธาความจริงใจ ได้ดูคลิปนี้แล้วนะคะก็จะซาบซึ้งนะคะกับความรู้สึกที่ทุกคนนะคะมีต่อบอสบิ๊กของก็คือเป็นก้าวแรกตั้งแต่ก้าวแรกจนมาถึง EP 10 นะคะก็ขอให้ทุกคนรวมใจกันเป็นหนึ่งเดียวนะคะ ก็คือได้เคียงข้างบอสบิ๊กไปตลอดนะคะแล้วก็ EP นี้ก็มีแต่มิตรภาพนะคะสร้างพลังกำลังใจให้กับทีมงานทุกคนคือร่วมกันสู้แล้วก็เดินไปด้วยกันเนาะคือมีทีมงานโตเกียวมิวสิคน่ารักทุกคนอยู่แล้วเข้มแข็งทุกคนไม่ว่าจะเป็นทีมแดนเซอร์นะคะเต้นเก่งน่ารักหล่อสวย ทุกคนน่ารักมากให้ความจริงใจกับบอสสุดยอดเลยนะคะสำหรับแอดแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะและก็ขอให้ทุกคนรักกันเข้าใจกันดูแลกันห่วงใยกันนะคะเดินไปด้วยกันอย่างมั่นคงปังๆเฮงๆนะคะเนาะคนจริงใจไม่เห็นแก่ตัวนะคะพูดคำไหนคำนั้นนะคะนี่แหละคือบอสบิ๊กนะคะ CEO ของโตเกียวมิวสิค ที่ ลูกๆโตเกียวมิวสิคนะคะก็ให้ความเคารพให้เกียรติให้ความจริงใจกับบอสนะคะวงเล็กๆนะคะแต่ยิ่งใหญ่ด้วยคำว่า หัวหน้ากับลูกน้องก็คือความรักความศรัทธาความจริงใจเพราะทุกคนนะคะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ สำหรับสมาชิกวงโตเกียวมิวสิคนะคะจึงทำให้มีวันนี้จึงทำให้ องค์กรพัฒนาแล้วก็เติบโตไปแบบก้าวกระโดดจริงๆแล้วข้างนอกทุกคนนะคะ FC แฟนคลับมองว่าโตเกียวมิวสิคนะคะพัฒนาแบบก้าวกระโดดจริงๆนะคะแต่เห็นสมาชิกพูดก็แบบว่าประมาณว่าเราจะเติบโตไปด้วยการเดินแบบไปพร้อมๆกันก้าวช้าๆแต่ก้าวด้วยความมั่นคงนะคะแต่เรามองข้างนอกนะคะ ก็คือโตเกียวมิวสิคทุกคนนะคะก็มีการพัฒนาร่วมด้วยช่วยกันเนาะพัฒนาแบบก้าวกระโดดจริงๆนะคะสำหรับ คลิปนี้เนาะหลังจากที่ได้ดูแล้วนะคะเนาะดูคลิปนี้นะคะหลายคนหลายท่านก็คือมันจะเป็นช่วงหลังๆของ การสตรีมมิ่งนะคะ EP 10 เนาะไลฟ์สด สำหรับคอนเสิร์ต EP 10 นะคะก็ช่วงหลังๆก็จะมีการ ออกมาพูด ระหว่างทีมงานไม่ว่าจะเป็นเบื้องหน้าเบื้องหลังก็คุยความรู้สึกต่างๆที่ได้อยู่ร่วมกันมาประมาณ ตั้งแต่ EP 1 ถึง EP 10 นะคะว่ารู้สึกอย่างไรนะคะแฟนคลับของโตเกียวมิวสิคหลังจากที่ได้ฟังหรือได้เห็นในคลิปนี้แล้วว่าทุกคนรู้สึกยังไงก็มีการคอมเมนต์นะคะเช่น นะคะ สำหรับคอมเมนต์แรกนะคะก็ประมาณว่าทุกๆคนรู้ที่มาของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เขาทุ่มเทมามากแล้วที่ทั้งสร้างและทำให้ เรื่องคนในเรื่องรายได้อย่ามาแขวะหาเรื่องเขาอีกคนที่รักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มีมากนะเพื่อนเขาก็เยอะพวกเขาจะไม่ยอมคุณหรอกอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคน รักทุกคนมากๆคือแม่คิงที่สุดคิดว่าแม่คิงคงรู้จักน้องบิ๊กดีถึงได้มาช่วยเหลือขอให้องค์กรนี้เจริญขึ้นนะคะ บางท่านก็บอกว่าโอ๊ยเนาะค่อยละน้ำตาจะไหล นำผู้อยู่ข้างหลังคักภูมิใจนำบอสบิ๊กที่มีพี่ๆเพื่อนๆหรือคำพูดจากใจค่ะ แม่คิงน่ารักที่สุดขอบคุณนะครับที่อยู่เคียงข้างน้องบิ๊กนะครับ รักน้องก้องวายุมีน้ำใจให้มาลัยเพื่อนๆขอให้โด่งดังไปนานๆได้มาลัยเยอะๆตลอดไปนะคะอีกท่านหนึ่งบอกว่าน้ำตาไหลเลยค่ะซึ้งทุกคำพูดของทุกคนรักนะคะ น่ารักทุกคนทีมงานเข้มแข็งปังๆเต้นน่ารักเก่งๆหล่อสวยดีใจแม่คิงแม่แอนที่ติดตามสอยบิ๊กมากๆนะคะก็คือช่วยบิ๊กมากๆบิ๊กมีแต่คนดีๆอยู่ใกล้ชิดขอบคุณขอบคุณแม่คิงแม่แอนคนเก่าๆที่ตามมาอยู่กับบิ๊กบ่าวนอนนาติ๊กเพนทุกคนที่ตามมาช่วยบิ๊กนั่นเองนะคะสุดยอดสุดยอดทุกคน ร่วมมือร่วมใจสู้ๆเฮงๆปังๆทุกท่านนะคะและอีกท่านหนึ่งบอกว่าคนจริงใจไม่เห็นแก่ตัวมีแต่คนรักนั่นแน่ และอีกท่านหนึ่งก็มีชมน้องคอปเตอร์ด้วยนะคะคอปเตอร์เก่งขึ้นเยอะเลยค่ะบอสบิ๊กและทีมงานดูแลน้องดีมากๆเลยค่ะโตเกียวมิวสิกทุกคนรักรักรักนะคะ นี่แหละเขาเอิ้นว่า ใจแลกใจขอให้รักกันมากๆนะคะโตเกียวมิวสิกเนาะซาบซึ้งมากๆ EP นี้เป็นมิตรภาพสร้างพลังกำลังใจให้ทีมงานทุกคนร่วมกันสู้และเดินไปด้วยกัน และอีกท่านหนึ่งสุดยอดเลยบอสบิ๊กทุกคนขอให้ทุกคนรักกันเข้าใจกันดูแลห่วงใยและเติบโตไปด้วยกันปังปังเฮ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 งนะคะ อีกท่านหนึ่งบอกว่าเข้าใจทุกคนเลยค่ะในองค์กรหนึ่งๆมีหลายคนหลายความคิดหลายคำพูดขอให้ทุกคนสู้ๆนะคะก็เป็นคอมเมนต์น่ารักน่ารักคอมเมนต์ให้กำลังใจจาก FC ของโตเกียวมิวสิกนะคะทุกคนน่ารักมากให้ความจริงใจบอสทุกคนนี่หลายคนก็จะพูดประมาณนี้นะคะร่วมมือร่วมใจกันทุกคนชมไปก็ร้องไห้ตามซึ้งกันทุกคนนะคะซึ้งกับทุกคนมาอยู่กับบอสบิ๊กด้วยใจให้ทุกคนค่ายโตเกียวมิวสิกเจริญเจริญเฮงเฮงต่อไปข้างหน้านะคะ ทุกคนก็ต่างดีใจเนาะคนเก่าๆที่มาช่วยลูกบิ๊กเป็นคนดีช่วยด้วยใจ เขารักบิ๊กกันทุกคนเขาเห็นความดีของบอสมาตลอดนะคะและอีกท่านหนึ่งขอเป็นท่านสุดท้ายนะคะจริงๆแล้วคอมเมนต์เยอะมากนะคะซึ่งแอดก็นำมาอ่านคงไม่หมดนะคะคือคอมเมนต์ประมาณ 1,300 เนาะจากเพจ เฟซบุ๊กนี้นะคะจากที่ ได้เห็นในคลิปนี้นะคะได้เห็นการร่วมมือร่วมใจ การสามัคคีของเราลูกๆสำหรับโตเกียวมิวสิกนะคะก็คือคอมเมนต์คนสุดท้ายประมาณว่าขอให้ทุกคนพัฒนาตนเองถ้าทุกคนพัฒนาตนเองอยู่เสมอก็จะทำให้องค์กรพัฒนาไปด้วยและขอให้ทุกๆคนรักและสามัคคีกันตลอดไป คนโตก็สอนน้องคนน้องก็เชื่อฟังพี่แล้วการอยู่ร่วมกันก็จะดีและมีความสุขจ้าเป็นคอมเมนต์ที่ แนะนำนะคะเพื่อให้ไปปรับปรุงเนาะ ปรับปรุงแก้ไขแล้วก็เกี่ยวกับการอยู่ร่วมกันนะคะก็เป็นคอมเมนต์ดีๆจากแฟนคลับ FC นะคะเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะวีวีนิวก็จะพาท่านไปฟังนะคะไปฟังคลิป จากเสียงพูดของแต่ละคนที่ พูดความในใจสำหรับ EP 10 นะคะเป็นช่วงสุดท้ายที่ทุกคนก็คือออกมาพูดแต่ไม่ได้พูดหมดนะคะอาจจะเป็นตัวแทนนะคะเดี๋ยวเรามาฟังพร้อมกันแล้วดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้วีวีนิวด้วยจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อไปขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ดูแล EP 10 ทั้งหมดที่ทำ ทั้งหมดที่ทำคือ อันดับแรกเลยนะ คือบอสของพวกเธอ เขาดีกับฉัน ฉันก็ตอบแทนเขาด้วยสิ่งเหล่านี้
ค่ะ
ฉันทำฉันไม่เคยถามฉันทำฉันรู้ว่าค่าแต่งหน้าทำผมเท่าไหร่แต่ค่านอกเหนือจากนั้นนะฉันไม่เคยถามเขาเลยว่าอันนี้ฉันได้เท่าไหร่ฉันทำอันนี้ได้เท่าไหร่ฉันไปถึงตี 5ฉันได้เท่าไหร่ฉันไป ด่าเด็กเธอฉันได้เท่าไหร่ฉันไปคุมเรื่องระเบียบให้ฉันได้เท่าไหร่ไม่เคยถามนั่นคือสิ่งที่ทำด้วยใจแล้วก็เห็นความเหนื่อยของเขาเห็นความดีของเขาเห็นความห่วงใยของเขาที่มอบให้เราก่อนเราก็มอบให้เขากลับคืน และสิ่งที่พ่วงมาก็คือ อยากมอบให้กับน้องๆด้วย พี่ดังเหมือนพวกเราไม่ได้ พี่มีแม่โอ๊ยอะทำไม พี่มีแม่หักเหมือนพวกเราไม่ได้ พี่ทำไม่ได้พี่สอนไม่ได้ พี่สอนได้แค่ว่าระเบียบเป็นอย่างนี้นะลูกตรงเวลาเป็นแบบนี้นะลูกคนรอเราเขาคิดอย่างนี้นะลูก พี่ผ่านมาเคยเห็นว่า ศิลปินที่ดังเขาเป็นยังไงและสิ่งที่ศิลปินที่ไม่ดังเขาเป็นยังไง แล้วสิ่งที่ศิลปินที่เคยดัง แล้วไม่ดังมันเป็นยังไง พี่เลยอยากให้น้องๆถ้าพี่มีโอกาสเหมือนพี่ไปเอาบทเรียนของคนอื่นมาบอกน้องๆว่า ถ้าหนูสามารถเติบโตในเส้นทางนี้ได้ในวงการนี้ได้นานๆหรือนานที่สุดหรือมีคนรักหนูไปเรื่อยๆแบบนานที่สุด มันจะดีมากพี่ ไม่ได้ขอให้แบบใครมารักพี่ไม่ได้ขอให้หนูมารัก แต่ขอให้ มันเป็นความหวังดีแค่ นิดนึงอ่ะที่วันนึงถ้าหนูเติบโตแล้วเป็นคนที่ มีคนรักอยู่นานๆอ่ะ พี่คงดีใจแบบดีใจเนาะที่วันหนึ่งก็เราเคยได้รู้จักกันแล้วเราเคยบอกเคยสอนกันแม้นิดเดียว ก็ดีใจด้วยแล้วไม่มีอะไรเลยพี่บอกพวกหนูพี่ไม่ดังขึ้น พี่ไม่มีแม่ฮักมากขึ้นอยู่แล้วแต่สิ่งที่ทำให้คือ ไม่ใช่ย้ำไปอีกทีหนึ่งว่าไม่ใช่พนักงานประจำแต่ก็ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาให้เรามาโตเกียวมิวสิคให้มาบอสให้มาโกกิให้มา แม่แม่ให้มาพวกหนูให้มาคือ เราทำด้วยใจแล้วตอบแทนด้วยใจฉะนั้นอยากให้เห็นถึงความหวังดีที่เรามี อย่าเพิ่งมองเจตนาพี่ว่าพี่เป็นคน ไม่อยากให้เราแบบ ไม่ได้ด่าอยากให้เป็นเจตนาดีทั้งนั้นนะคะโอเค
ค่ะ
ก็ขอให้ทุกคน ไม่ต้องเข้าใจแต่ขอให้โชคดีในอนาคตนะคะขอบคุณมาก
ค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้พี่เดี่ยวหน่อยคร
ขอเสียงปรบมือให้กับ และแม่แซมัมี่ค่ะทีนี้ก็จะเป็นฝ่ายด้านหน้าของเราเนาะเบื้องหน้าของเราก็ให้เกียรติแล้วกันในฐานะที่
บ
คุณครูชินจังที่เป็นศิลปินรุ่นพี่ที่แบบว่าเป็นรุ่นบุกเบิกมากับบอสตั้งแต่
อยู่มาก่อน รุ่นแรก
ยังไม่มี EP 1อะไรเงี้ยเดี๋ยวขอเชิญครูชินจังด้านหน้าเวทีหน่อยนะคะ
ครับ ครับ
อันนี้ถือว่าเป็นศิลปินรุ่นพี่รุ่นบุกเบิกเลยนะคะ
ครับก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบพระคุณบอสน้องโกกิแล้วก็ทีมผู้บริหารนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ในค่ายแล้วก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับผมก็ รู้สึกดีใจนะครับที่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในค่ายโตเกียวมิวสิค ที่ผมได้รับโอกาสตรงนี้จากผู้ชายคนนี้จากบอสนะครับทั้งที่ผมเองถ้าพูดตามตรงๆตามบ้านเราก็คือไม่ได้มีเสียงก็ไม่ได้ดีเสียงก็ไม่ได้ไพเราะ ไม่ใช่นักร้องด้วยซ้ำถ้าไปสมัครงานหรือไปสมัครวงอื่นผมบอกได้เลยว่าไม่มีใครรับ แต่ผมได้มีวันนี้ได้มายืนอยู่ตรงนี้ ก็เพราะโอกาสจากผู้ชายคนนี้ก็คือบอสครับผม รัก ศรัทธาผมรักองค์กร ที่ชื่อว่าโตเกียวมิวสิค โดยมีการบริหารของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือบอสผมรักมากเพราะว่าเป็นที่ที่ทำให้ผมมีวันนี้ผมมีวันนี้ได้ ผมมีรถขี่ผมมีเงินส่งให้ครอบครัว ผมมีทุกอย่างได้ เพราะบอสเพราะโตเกียวมิวสิคครับ ผมอยากให้ทุกคน ร่วมกันพัฒนาองค์กรของเรา เก็บคำสอนของผู้หลักผู้ใหญ่ที่แนะนำเราไปพัฒนาองค์กรของเราให้มีคุณภาพ นะครับเมื่อเรามีคุณภาพแล้วงานเราก็จะเข้าค่ายเราก็จะไปได้ไกลและยาว ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณครั
แล้วขอเชิญตัวแทน
บ
ของพี่ชอปเปอร์นะคะเดี๋ยวขึ้นมากล่าวอะไรสักนิดนึง
ทีมแดนซ์ครับ
ทีม dance ของเราจริงๆแล้วโตเกียวของเราก็ตอนแรกยังไม่มี dance เลยแล้วเพิ่งมาจับพลัดจับผลูเพิ่งจะมีทีม dance เพิ่งสร้างตัวตนให้กับทีม dance เมื่อไม่นานมานี้เองนะคะขอเชิญเลยค่ะ
ครับผมก็ ในนามตัวแทนของทีมแดนซ์นะครับผมก็ จะบอกว่า คือ
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
ผมเป็นคนหนึ่งที่ เข้ามาทำงานที่ไหนก็ตามผมจะ ให้ใจ กับทุกที่ และยิ่งผมเห็นว่า คือบอสอายุน้อยกว่าผมนะครับแต่ว่าผมเคารพแล้วก็ respect บอสมากๆแล้วก็ขอบคุณ แทนน้องๆทุกคนที่ ให้โอกาส พวกเราทุกคนนะครับผมได้แสดงศักยภาพทุกอย่างได้ทำในสิ่งที่ ได้ดึงเอาศักยภาพของพวกผมออกมาให้โตเกียวมิวสิกมีสีสันให้แม่ๆให้แฟนคลับทุกคนได้เห็นแล้วก็เอ็นดู นะครับผมขอบคุณบอสมากๆแล้วก็ทีมแดนซ์ทุกคนทำงานหนักมากๆแล้วก็จะบอกว่าจะยืนอยู่ข้างๆบอสนะครับผมจนกว่า เป็นนานๆจนกว่าบอสจะไล่ออกบอสไล่ออกก็ไม่ออก ครับผมรักบอสมากๆขอบคุณมากๆแล้วก็ respect บอสมากๆครับ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวขอเชิญแม่คิงนะคะคืออยากจะบอกเลยว่าจะมีงานในวันนี้ไม่ได้พี่น้องเห็นบ่นี่
ขอบคุณครับ ครับ
ทุกอย่างที่ถูกจัดเซตขึ้นมาถูกอำนวยการสร้างโดยแม่คิงเบื้องหลังต่างๆนะคะขอบคุณแม่แอนนะคะที่ช่วย
ครับ
brief แอดมินของเราในการส่งลิงก์ต่างๆ มีประสบการณ์ในด้านการส่งลิงก์และทำกลุ่มปิดมายาวนาน
เดี๋ยวเชิญแอปแม่แอนด้วยนะบางทีแม่แอนอยู่ไหน
ใช่ใช่
ได
ก่อน้อื่นก็ต้องขอทักทายสวัสดีแฟนคลับทางบ้านที่กำลังรับชมผ่านไลฟ์สดสตรีมมิ่งครั้งที่10ในครั้งนี้ด้วยนะคะก็จริงๆนะแม่คิงนะอยากอัดคลิปใหม่ในวันที่แบบ
อ่ะแม่แอนมาเลยฮะ
เขาล้ม นะคะเขาก็ทักมาปุ๊บแม่ก็ตอบเราเลยว่าโอเค พร้อมแม่พร้อมลุยกับคือไปกับเขา คือมันจะร้องไห้ไม่อยากพูดเลยเพราะว่า หลายๆคนแบบว่าแม่คิงนะหัวอ่อน โดนเขาเป่าหูแม่คิงนะเป็นคนหัวล้านนะคะแล้วก็ที่เห็นอยู่บนหัวนี่คือใส่วิกนะคะแต่ว่าบอกผ่านไลฟ์สดเลยว่าแม่คิงไม่ได้โดนใครเป่าหูนะคะเพราะว่าตั้งใจและสมัครใจมาช่วยเขาตั้งแต่ EP แรกแล้วก็เริ่มเลยจริงๆเขาบอกว่าบิ๊กจะไลฟ์สดวันที่9นะแม่แต่ว่า เขาปรับเลยว่าตอนบ่ายโทรมาใหม่แม่เปลี่ยนแล้วไลฟ์วันที่3อะไรอย่างเงี้ยก็คือได้ทำตรงนี้คืออาจจะมีประสบการณ์ที่เคยทำมาร่วมงานกับบอสมา หลายๆครั้งนะคะก็คือแบบว่าเขาเป็นคนให้ใจแล้วก็แบบรักทุกคนนะคะแล้วก็ที่แม่มาตรงนี้ก็คือมาช่วยในส่วนของการสตรีมมิ่งไลฟ์สดการดูแล prop ต่างๆอะไรที่มันขาดเหลือบางครั้ง แม่ทำไปไม่โอเคก็คือแบบว่าเราคุยกันชอบในการที่คุยกันเราได้ปรับแผน ทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะก็บอก